สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาที่วัดแคนะครับ ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี โบราณสถานวิหารพระพุทธมงคล หลวงปู่คง สามเณรแก้ว คุ้มขุนแผนและต้นมะขามยักษ์อายุพันปีครับ ไปกันครับ วัดแค หลวงปู่คง นี่ครับ หลวงปู่คง วัดแคครับ นี่คือบรรยากาศด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกัน ไปกันครับ ครับเข้ามาด้านในนี้ตรงนี้ครับ มุมนี้ก็จะเป็นธูปเทียนสักการะท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ประชาชนก็ นำบูชา ธูปเทียน ดอก กุหลาบสีแดงธูปสีแดง บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ส่วนจุดบูชาวัตถุมงคลก็อยู่เลยไปอีกนิดหนึ่งครับนะครับ แต่ ผมจะพาทุกคนนะครับ เข้าไปในอุโบสถ วัดแคกันก่อนนะครับ พระพุทธมหาเศรษฐี นวโก ติใช่ไหมครับเนี่ย ประดิษฐานใน พระอุโบสถ นี่ครับ อุโบสถวัดแค เข้าไปกราบกันก่อนครับ ครับทุกคนครับ นี่ครับ ครับ เราไปกันต่อครับ ส่วนมุมนี้ก็เป็นวิหารพุทธมงคลนะครับ นี่ครับ ก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองด้านนี้นะครับ แล้วก็ เข้าไปกราบขอพร พระพุทธมงคลได้ในพระวิหารได้เลยนะครับ นี่เลยครับ จะพาทุกคนนะครับเข้าไป กราบ พระพุทธมงคล ในพระวิหารกันครับ นี่คือรูปเหมือนหลวงพ่อคงนะครับ นำทองมาปิด ด้านบนกันได้เลยนะครับ ส่วนแผ่นทองที่ได้มาก็ ขึ้นไปปิดด้านบนเลยได้ได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะมีระฆังให้ สั่นนะครับ สามครั้งนะครับ ไปกันต่อนะครับคนเดี๋ยวไปชม มุมอื่นอีกนะครับ ครับเมื่อเราเดินออกมาจากวิหารพุทธมงคล เรียบร้อยนะครับก็เดินมาต่ออีกมุมนี้นะครับ ก็จะเป็น อีกมุมหนึ่งนะครับที่ประชาชน นิยมได้มาถ่ายรูป ตรงนี้ก็คือ หลวงพ่อคงครับ หลวงพ่อคง นี่ครับ หลวงพ่อคงนั่งพญาต่อ องค์ใหญ่เลยครับ ก็มา กราบขอพร ก็จะมีเครื่องดื่มครับเครื่องดื่ม นี่ครับ ครับ หลวงพ่อคงนั่งพญาต่อ องค์ใหญ่เลยครับ นี่ครับนี่ก็คือ คาถาครับคาถา ครับ นี่ก็ เป็นวันอาทิตย์ครับ ประชาชนก็ มากราบขอพรหลวงพ่อคงกันเยอะแยะเลยครับ ไปกันต่อเลยครับทุกคน ครับตรงนี้ก็เราก็มาถึงจุด ศูนย์บูชาวัตถุมงคลนะครับ ของทางวัดแคนะครับ แล้วก็ ชมกันเลยครับ รุ่นนี้รุ่นนี้เลยครับ วัดแคสุพรรณบุรีสองห้าหกหกครับ บูชา พันหกนะครับพันหกนี่ครับ ส่วนด้านนี้เป็น ท้าวเวสนะครับนี่ท้าวเวสสุวรรณ แปดร้อยนะครับอืมแปดร้อย ด้านในก็จะมี สี่ร้อยครับ พระพุทธมหา เศรษฐีครับ นี่ครับ ของวัดแคนะครับ ห้าร้อยก็มี อันนี้ กระบองท้าวเวสครับนี่กระบองท้าวเวส เจ็ดร้อยครับ ครับเจ็ดร้อย กระบองท้าวเวส อันนี้คือ ห้าร้อยครับ นี่ก็คือโอ้ ต่อเงินต่อทองครับรุ่น เศรษฐีไพศาลสามร้อยนี่ครับ สามร้อยครับ ด้านในคือ โอ้นี่ครับ วัดแค พระศรีคเนสิทธิพรนี่ครับ พระศรีคเนสิทธิพรก็จะมี แปดร้อยนะครับราคาราคาเดียวหมดเลยนะครับ แปดร้อยครับ อันนี้คือ พญาครุฑ สมเด็จพระเจ้าตากสิน โอ้นี่ครับ แปดร้อยครับ แปดร้อยนะครับ ขุนแผน สองร้อย ขุนแผนพญาต่อเงินต่อทอง นี่ครับ อืมนี่ครับ ราคาเท่าไหร่ เออ ราคาไม่มีไม่มีราคาบอกเลยครับทุกคนไม่มีราคาป้ายเลย นี่ครับ โอ้ พระขุนแผนดาบฟ้าฟื้นครับทุกคน
ไหนอ้าวหาย ที่หาย
พระขุนแผนดาบฟ้าฟื้น โทษนะครับ พระขุนแผนราคาเท่าไหร่ครับ ครับ สามร้อยนะครับ นี่ครับพระขุนแผน สามร้อยนี่ครับ นี่ก็สามร้อยเหมือนกันครับ พระขุนแผน บารมีไพศาลครับสามร้อย โอ้ตรงนี้คือพระผงขุนแผน พายชุมพล สองพันครับอืม ตรงนี้ลูกอมพายชุมพลร้อยหกสิบครับ นี่ครับสองพันนะครับ ตรงนี้คือ ชุดเศรษฐีไพศาล หลวงพ่อคูณโอ้นี่ครับของหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ พันห้าครับพันห้า เหรียญท้าวเวส เนื้อ เนื้อบลอนอาบทองลงยาแดง แปดร้อยครับ นี่ก็ท้าวเวสเหมือนกัน แปดร้อยเหมือนกันครับทุกคน สีพึ่ง สามร้อยครับสีพึ่ง ผ้ายัน เสาห้า นี่ครับหลวงปู่คง บูชาหนึ่งร้อยบาทครับ อืม พระสาวลอยองค์พันเก้า ท้าวเวสครับพันสาม ทั้งหมดเลยพันสามครับ วัตถุมงคลก็จะ ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับวัตถุมงคลก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ครับมาอีกมุมหนึ่งนะครับนี่ครับ คุ้มขุนแผน จะพาทุกคนนะครับ มาชม ต้นมะขามยักษ์ อายุพันปีครับทุกคน นี่ครับ โอ้โหใหญ่ ใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ ครับคุ้มขุนแผนอยู่ด้านในครับ แต่พอแล้วครับ วันนี้ไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ